เบสคำสิงห์ทำทุกคนหลงรักในความสวย perfect ล่าสุดสาวเบส รักวนีคำสิงห์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักชกทีมชาติไทย อย่างสมรักคำสิงห์กับแฟนสาวคนสวยของหนุ่มตงตงกฤษกร ที่ล่าสุดได้ใส่ชุดกระโปรง พร้อมเสื้อสูท crop สีม่วง ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้มีแต่ความสวยความน่ารักจริงๆ เพราะด้วยหน้าตาที่สวยของสาวเบสแล้วนั้น ยังมีผมที่สาวเบสทำเป็นลอน พร้อมชุดสุดน่ารัก โชว์ความเซ็กซี่ และหุ่นที่ดูดีแบบสุดๆอีกด้วย แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าแอบแล้วนะคะ แต่เรียกว่าเป็นการโชว์ความสดใส น่ารักซาบซ่าของสาวเบสนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวเน็ตและแฟนคลับต่างมาคอมเมนต์รัวๆกับคลิปวิดีโอนี้ เพื่อชมกับความปังความจึ้งของสาวเบสคำสิงห์ไม่หยุดคนอะไร ยิ่งเจอยิ่งสวย ยิ่งเจอยิ่งตกหลุมรักเลยล่ะค่ะ และมีแฟนคลับท่านหนึ่งที่ถึงขั้นแชร์คลิปวิดีโอนี้พร้อมเขียนแคปชั่น ที่แสดงถึงความรักและความหลงสาวเบสสุดๆว่า มองมุมไหนก็สวยจริงๆ สวยจัง สวยไปหมดเลย แฟนพี่ตง ซึ่งก็ต้องยอมรับในคอมเมนต์นี้จริงๆนะคะ ว่าพูดอะไรก็ถูกต้องจริงๆค่ะ ไม่แปลกเลยที่หนุ่มตงตงจะทั้งรักทั้งหวงสาวเบสคำสิงห์ขนาดนี้ เพราะหน้าตาที่สวย สดใสซาบซ่า ก็ยังมีความเก่งของสาวเบสที่มาเต็มอีกด้วยนั่นเองค่ะ สุดยอดที่สุดและขอปรบมือดังๆให้กับสาวเบสคำสิงห์ค่ะ ขอขอบคุณอินสตาแกรมเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ